ท่านผู้ชมเจ้าขาที่เทศบาลตำบลธัญบุรีได้ทำพิธีเปิดสนามกีฬาฟุตซอลลานกีฬาอเนกประสงค์โดยมีนายกเทศมนตรีธัญบุรีมาเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนมาร่วมงานกันอย่างมากมายและยังเป็นศูนย์กลางในการรับมอบสิ่งของจากประชาชนเพื่อนำไปส่งให้ทหารที่สู้รบอยู่ชายแดนและพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยสงครามทั้ง4จังหวัดอีสานใต้มีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเพราะคนไทยเราไม่ทิ้งกันเจ้าค่ะท่านผู้ชม
กำลังใจคนละเล็กคนละน้อยเพราะมันเป็นจิ๊กซอว์ที่จะเพิ่มพลังให้มากขึ้น
สมทบร่วมบริจาคไปช่วยแนวหน้า
ด้วยเราเป็นหน่วยงานราชการเทศบาลตำบลธัญบุรีแล้วก็รวมถึงมีน้องสสฟุกด้วยมีแนวคิดว่าส่วนหนึ่งที่จะไปบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่อพยพที่รับผลกระทบนะคะรับบริจาคมาตั้งแต่เมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ด้วย ค่ะ พลังน้ำใจจากแนวหลังเป็นห่วงคนที่อยู่แนวหน้าที่นี่คือเทศบาลตำบล
ธัญบุรีความห่วงใยก็มาจากทางท่านอดีตนายกเบี้ยว
ตอนนี้เราก็ต้องสมัครสมานสามัคคีครับร่วมแรงร่วมพลังกันครับ
เห็นความสำคัญว่าควรจะมีพื้นที่ลานกิจกรรมให้กับเด็กเล็กประชาชนทั่วไปที่รักในการออกกำลังกายดูแลสุขภาพ มีกายภาพแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนหมอฟันด้วยทันตกรรม
กิจกรรมของการทำสันทนาการออกกำลังกายต่างๆใช้เวลาว่างไม่ต้องไปติดเกมอะไรเล่นกีฬาเพื่อได้สุขภาพ
งบประมาณก็มาทำให้กับพี่น้องประชาชนโดยผ่านสภา
จะเห็นว่าบางทีบัญชีมันถูกใจไม่ได้ต้องถูกกฎหมายด้วย
เทศบาลตำบลธัญบุรีคนไทยไม่ทิ้งกันเย้